ข้อที่ 3 หรมและครนของ 84 และ 96 แตกต่างกันเท่าใด ง่ายไหมข้อนี้ตรงตัวเลยถูกปะตัว post test ของพี่เนี่ยจะไม่ใช่โจทย์ที่ยาก หรือว่าง่ายจนเกินไปจะเป็นตัวโจทย์ที่ครอบคลุมสำหรับเนื้อหาทั้งหมด เพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆลองทำดูเนาะอย่างข้อนี้ก็ง่ายใช่ปะแล้วก็ มาดูซิว่าตัวเองเนี่ยทำถูกทำทันเวลาไหมนี่คือ point ของ post test เราเนาะเพราะฉะนั้นข้อ 3 เนี่ยมาดูซิเราคิดไวไหมคิดถูกไหมหรมของ 84 และ 96 หายังไง 84 96 หรมนะหรมจะต้องเป็นตัวที่หาลงตัว ตัวเลขที่มาหารลงตัวทั้งหมดเลยถูกไหม ตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้เหมือนครนเนาะเพราะฉะนั้นเอาตัวเลขอะไรดี พี่ใช้เลข 12 เลยได้ไหมเร็วไปไหม12 7 84 12 8 96 ไงแม่อะไร แม่ 12 ถูกปะเพราะฉะนั้นสิ้นสุดการหารยังสิ้นสุดเลยเห็นไหมพี่คิดเร็วไหม ถ้าเป็นตัวเลขที่คุ้นเคยเราสามารถเอาตัวเลขเยอะๆมาหารได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นหรมของเราก็คือ หรมคือ 12 ต้องหาอะไรอีกครนครนคือส่วนไหน ครนต้องเอาตรงไหนมาคูณกันก็คือส่วนนี้ถูกปะต้องแม่นแล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือครน ครนของเราเลยเท่ากับ12คูณ7คูณ8มาคิดเลขพร้อมกัน7คูณ12เป็น84คูณ8 8 4 32 8 8 64ทดอีก3เป็น67เพราะฉะนั้นเขาถามว่ามันแตกต่างกันเท่าไหร่ก็เอามาทำอะไรกันก็นำมาลบกันสิ จริงเปล่า ลบกันได้660ตอบข้อกอไก่ ถามแตกต่างก็คือเอามาลบกันง่ายนิดเดียวเองเนาะหาหรมครนตามปกติแล้วก็ลบเลขให้ถูกโอเคไหมโจทย์ไม่ยากเลยเนาะทำให้ทันนะไม่ถูกเอาเป็นแค่นี้พอละ
กินแท่งนี้นะกั้น โหสอนต่อก็ได้